พบกับครูตุ๊กนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เรื่องของการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้ว่าความสำคัญหรือผลดีนะคะของเศรษฐกิจในชุมชนแล้วนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะก็คือ สามารถบอกแนวทางการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนได้ และสำรวจจุดแข็งทางเศรษฐกิจของชุมชนของตนเองได้นะคะ คำถามชวนคิดค่ะ หากชุมชนของนักเรียนมีเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง จะส่งผลอย่างไรกับคนในชุมชนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือเศรษฐกิจชุมชนก็จะมั่นคง แล้วก็ทุกคนก็มีรายได้ใช่ไหมคะ ชุมชนเข้มแข็ง ประเทศยั่งยืน ใช่แล้วค่ะ ชุมชนที่เข้มแข็ง ผู้คนอยู่ดีกินดี มีความมั่นคง ทางเศรษฐกิจได้ ผู้คนในชุมชนควรปฏิบัติอย่างไรคะ ก็ต้องปฏิบัติตนให้ช่วยกันสร้างความเข้มแข็งใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะปฏิบัติได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าทำอย่างไรให้ชุมชนเข้มแข็ง การทำให้ชุมชนเข้มแข็งนะคะ สามารถทำได้นะคะ วิธีการที่1ก็คือ การรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายนะคะ เพื่อบริหารจัดการกระบวนการของชุมชนให้เข้มแข็ง ด้วยการรวมตัว นะคะรวมกันนะคะ ร่วมคิดร่วมทำในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น รวมตัวกันเป็นกลุ่มสหกรณ์ กลุ่มสัจจะสะสมทรัพย์ หรือว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ 2 ค่ะ พัฒนาสินค้าและบริการนะคะ ให้ มีการพัฒนารูปแบบและมีคุณภาพให้ได้มาตรฐาน มีเอกลักษณ์เฉพาะชุมชนราคาไม่แพง แต่ว่าต้องมีคุณภาพดีนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่า ชุมชนทำกะปิบ้านกระเฉดจังหวัดระยองนะคะ ประชาชนในชุมชนนั้นเขาก็รวมตัวกัน แล้วเขาก็ สร้างผลิตภัณฑ์ของชุมชนตัวเองนะคะ เป็นกะปิแล้วก็นำไปจำหน่ายนะคะ โดยที่มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ต่อมาค่ะ วิธีการที่3นะคะก็คือ เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เราต้องพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวภายในท้องถิ่นให้มีคุณภาพ และสร้างความสะดวกสบาย สร้างความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวเด็กๆเคยได้ยินข่าวไหมคะว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นั่นที่นี่แล้วก็เกิดอันตรายอย่างเงี้ย ก็คือทำให้เรา มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ปลอดภัยก็ไม่มีคนอยากมาใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างให้มีความปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ 4 ค่ะ เอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นนะคะ เราต้องมีการพัฒนาเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเน้นการรักษาสภาพวิถีชีวิต สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ รวมทั้งศิลปวัฒนธรรม และประเพณีพื้นบ้านของชุมชนนะคะ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยค่ะ เรามาดูนะคะ ตรงนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะของชุมชนคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเขาก็จะมีการรวมตัวกันนะคะ เป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีธรรมชาตินะคะ จะมีการทำผ้านะคะ มัดย้อมนะคะ ผ้าสีธรรมชาติ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ต่อมาค่ะ 5 นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันในชุมชนทำอย่างไรคะ ก็คือเราต้องสร้างนะคะให้ชุมชนของเราเนี่ยพร้อมเผชิญการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมให้ความรู้กับคนในชุมชน โดยให้มีเครือข่ายนะคะ เรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกชุมชน เช่น การดูงานจากภายนอกแหล่งชุมชนอื่น ๆ หรือการจะเชิญวิทยากรมาให้ความรู้แก่คนในชุมชนในหัวข้อต่างๆ ได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นทางออกที่ดีเลยนะคะ เรามาดูสาเหตุกันนะคะ หากชุมชนของนักเรียน มีการพัฒนาเอกลักษณ์ ความเป็นมาท้องถิ่น ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนจะเป็นอย่างไรคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชุมชนก็จะมีเงินหมุนเวียนในชุมชนนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ ชุมชนมีการพัฒนาและไม่ต้องออกไปทำงานที่นอกชุมชนด้วย ถ้าในระดับประเทศนะคะ ก็จะช่วยให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศนะคะ เกิดการขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็มีการเงินหมุนเวียนในระดับชุมชนแล้วก็ระดับประเทศด้วยนะคะ สรุปบทเรียนวันนี้นะคะ ชุมชนเข้มแข็งนะคะ ก็คือจะมีวิธีการนะคะ 5 วิธีการด้วยกัน 1. รวมกลุ่มเป็นเครือข่าย 2. พัฒนาสินค้าและบริการ 3. พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว 4. สร้างเอกลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนของเรานะคะ มาถึงภารกิจวันนี้แล้วค่ะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนนะคะ เมื่อกี้นี่เองครูตุ๊กเพิ่งบอกไปนะคะ มีด้วยกัน 5 วิธีการนะคะ เด็กๆเขียนลงมาเลยนะคะว่า 5 วิธีการนั้นมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ เช่นเดิมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ